เริ่มต้นประเด็นที่เกิดขึ้นที่สนามบินครับคือมีเจ้าหน้าที่ไปจับกุมหนุ่มชาวญี่ปุ่นคุณสุชาดาคุณผู้ชม
ค่ะ
ขนสัตว์นี่แหละ สิ่งมีชีวิตเห็นเห็นเลยและถูกจับได้นะครับบอกว่าจะเอากลับไปเลี้ยงที่ญี่ปุ่นผิดกฎหมายชัดแหละครับเจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นสัมภาระที่ท่าอากาศยานดอนเมืองแถวจุดเอ็กซเรย์ที่สองอาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศครับคุณผู้ชมประสานงานไปกับทางด่านสัตว์ป่าเพราะว่าไปเอ็กซเรย์แล้วเจอกระเป๋าของผู้โดยสารรายหนึ่งเป็นชาวญี่ปุ่นเจอสัตว์ป่าอยู่ภายในกระเป๋าเดินทางสองใบครับมีทั้งนากสิบสองตัว นกคูกหรือนกแสกห้าตัว นกเหยี่ยวสามตัวเจ้าหน้าที่ก็แจ้งสน.ดอนเมืองเอาไว้และตอนนี้ก็ติดตามหาผู้โดยสารที่เป็นกระเป๋าเจอแล้วคือนายคาซุชิยามาโมโตะอายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นคนญี่ปุ่น เชิญตัวมาสอบสวนนายคาซูชิบอกว่าเป็นกระเป๋าตนเองเนี่ยแหละครับสัตว์ป่าทั้งหมดตนเองก็ซื้อมาซื้อมาจากสวนจตุจักรในราคาประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทหรือว่า ห้าหมื่น เยนเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาบอกว่าจะเอากลับไปเลี้ยงที่ประเทศญี่ปุ่นขณะที่มีความเห็นจากเจ้าพนักงานป่าไม้ชำนาญการหัวหน้าด่านตรวจสัตว์ป่าท่าอากาศยานดอนเมืองคุณภัคพลผาทองก็เป็นผู้กล่าวโทษนายคาซูชิเนี่ยแหละครับผิดกฎหมายพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ก็จะนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสน.ดอนเมืองต่อไปด้วยครับ ขนตัวหน้าคุณสุชาดาสิบสองตัวมีนกคูกนกเหยี่ยวนะฮะในกระเป๋าเดินทาง
ค่ะ ค่ะโอ้โหสัตว์ป่าหายากทั้งนั้นเลยนะคะหลายชนิดคงต้องขยายผลต่อว่าจะไปเกี่ยวข้องกับแก๊งค้าสัตว์ป่ารายอื่นด้วยหรือไม่ค่ะ
ครับ